อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
บรูไนดารุสซาลัม ประเทศบรูไน มีชื่อเป็นทางการว่า เนการาบรูไนดารุสซาลัม ราชอาณาจักรกัมพูชา ภาษาที่ใช้คือภาษาเขมรเป็นภาษาราชการ ศาสนาประจำชาติคือ ศาสนาพุทธนิกายเถรวาท มีเมืองหลวงคือ กรุงพนมเปญ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย อาศัยอยู่บนเกาะชวา ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษาบาฮาซาอินโดนีเซียเป็นภาษาราชการ มีเมืองหลวงคือ จาการ์ตา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ติดต่อกับประเทศไทยทางทิศตะวันตก ปกครองด้วยระบอบสังคมนิยม มีเมืองหลวงคือ เวียงจันทน์ ประเทศมาเลเซีย ภาษาที่ใช้คือภาษามาเลย์หรือภาษามลายู เรียกในภาษาท้องถิ่นว่า บาฮาซามลายู มีเมืองหลวงคือ กรุงกัวลาลัมเปอร์ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ มีการใช้ภาษาในประเทศมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ภาษา แต่ใช้ภาษาอังกฤษและภาษาตากาล็อกเป็นภาษาราชการ มีเมืองหลวงคือ กรุงมะนิลา สาธารณรัฐสิงคโปร์ มีภาษามาเลย์เป็นภาษาประจำชาติ ปัจจุบันใช้การปกครองแบบสาธารณรัฐ มีเมืองหลวงคือ กรุงสิงคโปร์ ราชอาณาจักรไทย ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย มีเมืองหลวงคือ กรุงเทพมหานคร สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม นับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน ปัจจุบันปกครองด้วยระบอบสังคมนิยม มีเมืองหลวงคือ กรุงฮานอย และสหภาพพม่า ติดต่อกับประเทศไทยทางทิศตะวันออก นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท และใช้ภาษาพม่าเป็นภาษาราชการ มีเมืองหลวงคือ เนปิดอว์
อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อ น้ำจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียวอาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมันคงก้าวไกล อาเซียนมันคงก้าวไกล